ล่าสุดน้องแคร์ที่ช่องแปดติดตามมาได้รับการยืนยันนะฮะน้องปลอดภัยนะครับขณะนี้ติดต่อน้องแคร์ได้เรียบร้อยแล้วโดยมีข้อมูลจากนักธุรกิจนักธุรกิจชาวไทย
ค่ะ
เปิดร้านอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะแล้วก็บอกว่าณขณะนี้ตำรวจเห็นบอกว่าเขาเจอตัวน้องใช่ป่ะเมย์
ใช่ค่ะ คือคุณยอดนักธุรกิจชาวไทยในมาเลเซียที่มีร้านอาหารเนี่ยเป็นนายจ้างของน้องแคร์แล้วก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวช่องแปดบอกว่าน้องเนี่ยก่อนหน้านี้โทรศัพท์ทางด้านของ Messenger Facebook มาขอความช่วยเหลือบอกว่าถูกตำรวจมาเลเซียจับอยู่ที่รัฐควนตันซึ่งตามระเบียบของมาเลเซียเนี่ยพอถูกจับปั๊บเขาจะยึดโทรศัพท์ทั้งหมดและทำการตรวจสอบประวัตินานสองสัปดาห์ทำให้ทางด้านของคุณยอดที่เป็นนายจ้างเนี่ยไปยื่นประกันตัวแล้วก็เลยแจ้งเราบอกว่าน้องแคร์ปลอดภัยดีไม่ต้องเป็นห่วงเพียงแค่ตอนนี้อยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ยึดโทรศัพท์อย่างที่บอกสองสัปดาห์ก็เลยทำให้ยังติดต่อญาติไม่ได้แค่นั้นเอง
อ้าว อ่า ฟังเสียงนายจ้างยืนยันกับช่องแปดหน่อยนะฮะน้องปลอดภัยเจอตัวแล้วครับ
ผู้ไปกาญจนบุรีครับผม สวัสดีครับแจ้งเหตุอะไรดีครับ
ฮัลโหล
ครับผม
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
สวัสดีครับแจ้งเหตุอะไรดีครับ
เอ่อพอดีผมดูอ่ะใน Facebook ลงข่าวว่ามีคนหายใช่ไหมครับ
ครับผม
ชื่อน้องแคทอะไรน้องแคทแคทอะไรนะที่ว่าอายุยี่สิบหกปีที่ว่าอยู่
น้องแคร์น้องแคร์ครับผม
อ่าอยู่อยู่จังหวัดเลย
ครับ
จริงๆแล้วน้องเขามาอยู่ที่มาเล มาเลเซีย
ไปอยู่ที่มาเลเหรอฮะ
ครับเดี๋ยวพี่ฟังผมนะแต่ผมก็
ครับ
ก็ไม่ได้อยู่ใกล้กับเขาหรอกพอดีเขาก่อนที่ว่าเขาจะโดนจับนะเขาบอกว่าพี่ช่วยหนูด้วยหนูโดนตำรวจจับทีนี้การที่ว่าที่มาเลอ่ะถ้าใครโดนจับนี่เขาจะยึดโทรศัพท์หมดเลยแล้วทีนี้ก็ต้องรอให้ เท่าแก่ที่ว่าเป็นบริษัทที่เขาทำเนี่ยไปไปเคลียร์ไปจ่ายเงินหรือว่าไปแล้วก็มีกำหนดว่าจะปล่อยตัวเมื่อไหร่เมื่อไหร่แค่นี้แหละพี่เขาไม่
เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คุณผู้ชมครับแจ้งกลับมาเรียบร้อยกับทางเจ้าหน้าที่
ค่ะ